สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ คณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก จัดงานเลี้ยงรับรองถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก
ในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก เพื่อทรงเปิดนิทรรศการสยาม The Queen and the White City เฉลิมฉลองวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า และครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงอำนวยการจัดงานหัตถกรรมของสตรีไทย ไปแสดงในนิทรรศการ World Columbian ณ นครชิคาโก เป็นการเผยแพร่งานศิลปหัตถกรรมของไทย ในงานนิทรรศการระดับนานาชาติในต่างประเทศเป็นครั้งแรกนั้น คณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก ได้จัดงานเลี้ยงรับรองถวาย ณ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก นายแกรี่ จอห์นสัน ประธานพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก และนางเพ็กกี้ สนอป ประธานคณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พร้อมด้วยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสนธยาคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า และข้าราชการระดับสูงจากหน่วยงานต่างๆของไทย ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการสาธิตทางวัฒนธรรมของไทย ที่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงส่งเสริมให้สตรีไทยได้ฝึกฝน และทรงนำคณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ และคณะผู้บริหารพิพิธภัณฑ์ ชมงานหัตถกรรมไทย เช่นการร้อยมาลัย การทำเครื่องหอมไทยเช่นบุหงา การจัดเชี่ยนหมากโบราณ การจีบพลู การทำขนมและของว่างไทย การปักผ้าด้วยสะดึงแบบโบราณ เป็นที่ปลาบปลื้มชื่นชม แก่คณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ และผู้บริหารพิพิธภัณฑ์เหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง คณะสตรีผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อสร้างกระแสให้ประชาชนสนใจสมาคมประวัติศาสตร์นครชิคาโกเพื่อส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของสมาคมและรับรองบุคคลสำคัญที่เดินทางมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ปัจจุบันคณะสตรีชุดนี้มีสมาชิกที่มีชื่อเสียงกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ได้ระดมเงินทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์ทั้งการปรับปรุงให้ทันสมัย การสร้างอาคารใหม่เพิ่มเติม รวมถึงสนับสนุนการจัดนิทรรศการที่น่าสนใจต่างๆของพิพิธภัณฑ์ด้วย
And the staff of the Chicago History Museum,
นายแก รี่จอห์นสัน ประธานพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโก
I welcome your Royal Honorable,
กราบบังคมทูลว่า พิพิธภัณฑ์ทำหน้าที่
all of our honored guests who are with us today.
ถ่ายทอดมรดกทาง วัฒนธรรม ให้ประชาชนได้
This is the third day
เข้ามาศึกษาเรียนรู้
in Chicago
การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดนิทรรศการ
for Her Royal Highness,
สยาม The Queen and the White City ในครั้งนี้
for Chicago's own Thai community,
เหลนของนางพอตเตอร์พาลเมอร์ประธานคณะผู้จัดงาน
and yesterday
นิทรรศการศิลปหัตถกรรม
for
World Columbian ณ
today
นคร ชิคาโก
outside this gallery.
เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบหก
And what you saw, the textiles for a very good reason.
ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละออง พระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
Her Highness's kingdom a bigger stage on the world scene.
พระราชปนัดดาของสมเด็จ พระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า
The museum is to share Chicago's stories.
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโกได้ร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระพันวษา
And sharing stories also
อัยกาเจ้าและรัฐบาลไทย
happens to be a personal lover of history
จัดนิทรรศการเฉลิมฉลองวาระ
with us here today.
หนึ่งร้อยห้า สิบ ปีพระราชสมภพ
So now our next museum,
สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี
once this month, that organization
พระพันวษาอัยกาเจ้า และเป็นวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า ได้ทรงอำนวยการจัดงานหัตถกรรมของสตรีไทย มาจัดแสดงในนิทรรศการศิลปหัตถกรรมที่นครชิคาโกด้วย นางเพกกี้สนอปประธานคณะสตรี ผู้สนับสนุนพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งนครชิคาโกกราบบังคมทูลว่า กลุ่มสตรีแห่งนครชิคาโกมีความยินดีที่ได้มีส่วนร่วม และสนับสนุนการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดนิทรรศการเฉลิมฉลองวาระสำคัญในครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสว่า การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานเฉลิมฉลองวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พระราชสมภพ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า และครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี งานนิทรรศการ World Columbian ณ นครชิคาโก ซึ่งสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า ได้ทรงอำนวยการให้นำงานหัตถกรรมของสตรีไทยมาจัดแสดง ณ นครชิคาโกนี้ ทรงมีโอกาสพบเพลของนางพอตเตอร์พาลเมอร์ และร่วมกันจัดนิทรรศการให้ผู้คนได้ย้อนอดีตไปเรียนรู้เรื่องราวอันเป็นประโยชน์ และพระราชกรณียกิจสำคัญต่างๆ ของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
Research and
พระราชทานวังสระปทุมที่ประทับของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าให้เป็นที่ประทับของพระองค์นั้นได้มีพระราชดำรัสด้วยว่าเมื่อไปประทับแล้วให้ศึกษาพระราชประวัติ
teaching Beloved grandmother and my great-grandmother.
และพระราชกรณียกิจ
So I belong to she
ของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเพื่อนำมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณจึงทรงตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจและต่อมาได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้น
was
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสด้วยว่าการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมฉลองวาระสำคัญของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าที่นครชิคาโกครั้งนี้ทรงนำผลงานทางศิลปหัตถกรรมของไทยมาจัดแสดงเพราะศิลปะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่จับต้องไม่ได้ศิลปะจึงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตที่เราควรแบ่งปันให้เพื่อนรัก พระองค์จึงได้นำการแสดงและศิลปหัตถกรรมของไทยมาให้เพื่อนชาวชิคาโกได้รู้จัก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปโรงแรมสวิสโซเทลปาร์คไหนเลิศส่งเปิดงานแสดงดอกไม้ประจำปีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในชื่องานใหญ่เกินจริงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของเด็กๆจากสมาคมส่งเสริมการศึกษาในถิ่นกันดารในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดนครศรีธรรมราชกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์งานแสดงดอกไม้จัดเป็นครั้งแรกจากการริเริ่มของท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริเพื่อนำรายได้มอบให้กับมูลนิธิและองค์กรการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆในครั้งนี้จะมอบให้กับสามองค์กรการกุศลได้แก่สมาคมส่งเสริมการศึกษาในถิ่นกันดารมูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้ประทานภาพชมพูพันทิพย์ภาพเขียนฝีพระหัตถ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติสำหรับประมูลในงานครั้งนี้ด้วยงานนี้จะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้แทนพระองค์ถวายถุงยังชีพพระราชทานแด่พระสงฆ์วัดต่างๆและมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ชาวอำเภอทับคล้อที่ประสบภัยน้ำท่วมรวม สองพัน ชุดที่ศาลาการประเรียนวัดหนองขนากอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยทอดทิ้งราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ